ANATEVAH สวัสดีค่ะคลิปนี้อธิบายขั้นตอนวิธีสื่อสารกับพระบิดาและทูตสวรรค์ คุณเคยรู้สึกไหมว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากมีพลังบางอย่างคอยนำทางและช่วยเหลือคุณหรือเคยสัมผัสถึงความสงบในจิตใจราวกับมีใครบางคนกำลังสื่อสารกับคุณอยู่ในทุกช่วงเวลาแห่งชีวิตพระบิดาและทูตสวรรค์เฝ้ามองดูและพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเสมอ แต่คำถามคือเราจะสื่อสารกับพระบิดาและทูตสวรรค์ได้อย่างไร คลิปนี้ ANATEVAH เราจะพาคุณไปเรียนรู้วิธีเปิดจิตวิญญาณให้รับพลังศักดิ์สิทธิ์และสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับพระบิดาและทูตสวรรค์เพื่อให้คุณสามารถรับการนำทางคำตอบและพลังแห่งความรักที่แท้จริงค่ะ การสื่อสารกับพระบิดาไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ทรงศีลหรือมีพลังพิเศษอะไรเลยค่ะเพราะทุกคนสามารถทำได้ขอเพียงแค่มีใจและเจตนาที่บริสุทธิ์เปิดใจกว้างๆและมีศรัทธาที่มั่นคงวิธีสื่อสารกับพระบิดาและทูตสวรรค์มีดังนี้ หนึ่ง เตรียมจิตใจให้สงบและเปิดรับพลังศักดิ์สิทธิ์ การสื่อสารกับพระบิดาและทูตสวรรค์ต้องเริ่มจากการทำให้จิตใจสงบและเปิดกว้างเพื่อให้เราสามารถรับรู้สัญญาณที่ท่านส่งมาได้ชัดเจนขึ้น วิธีที่ช่วยให้จิตใจสงบ ได้แก่ นั่งสมาธิและฝึกเจริญสตินั่งเงียบๆหลับตาหายใจลึกๆช้าๆและปล่อยให้ความคิดที่รบกวนจิตใจค่อยๆจางหายไป ทำความสะอาดพลังงานภายในการอาบน้ำหรือใช้ควันกำยานช่วยชำระพลังด้านลบ ตั้งจิตให้แน่วแน่ก่อนสื่อสารให้ตั้งเจตนาอย่างชัดเจนว่าเราต้องการติดต่อพระบิดาหรือทูตสวรรค์ท่านใดของพระบิดาเพื่อขอคำแนะนำและความช่วยเหลือ เมื่อจิตใจของเราสงบและปลอดโปร่งเราจะสามารถรับรู้ถึงพลังศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายขึ้นค่ะ สอง ใช้คำภาวนาเป็นสะพานเชื่อมโยง คำภาวนาเป็นหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการสื่อสารกับพระบิดาและทูตสวรรค์เพราะเป็นการตั้งจิตให้มั่นคงและเปิดช่องทางให้ท่านท่านสามารถส่งสัญญาณกลับมาได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างคำภาวนาถึงพระบิดา ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงเมตตาและเปี่ยมด้วยความรักขอพระองค์ทรงนำทางข้าพเจ้าให้เห็นหนทางที่ถูกต้องขอให้ข้าพเจ้ามีจิตใจที่เปิดกว้างพอจะรับฟังพระสุรเสียงของพระองค์และขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาที่จะเข้าใจคำตอบที่ได้รับขอบพระคุณค่ะ อาเมน ภาวนาถึงทูตสวรรค์ ขอทูตสวรรค์ผู้พิทักษ์ของข้าพเจ้าจงมอบแสงสว่างและความสงบให้กับข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าได้รับการนำทางไปสู่เส้นทางที่ดีที่สุดขอให้ข้าพเจ้ามีจิตใจที่บริสุทธิ์และอ่อนโยนพอจะรับฟังเสียงแห่งสวรรค์ขอบพระคุณค่ะ สามารถใช้คำว่าลูกแทนข้าพเจ้าก็ได้ค่ะแล้วแต่สะดวกการกล่าวคำภาวนาเป็นประจำช่วยให้พลังงานของคุณปรับเข้าสู่ความถี่เดียวกับพระบิดาและทูตสวรรค์ทำให้การสื่อสารเป็นไปอย่างลื่นไหล สาม เปิดใจรับสัญญาณที่ถูกส่งมา เมื่อเราสื่อสารกับพระบิดาและทูตสวรรค์คำตอบที่ได้รับอาจมาในรูปแบบต่างๆ โดยไม่จำเป็นต้องเป็นเสียงพูดโดยตรงแต่สามารถมาในลักษณะของสัญญาณที่ละเอียดอ่อนเช่น ความรู้สึกสงบและมั่นใจหากคุณรู้สึกโล่งใจอบอุ่น และมีพลังบวกหลังจากภาวนานั่นคือสัญญาณว่าพระบิดาหรือทูตสวรรค์ได้ยินคุณแล้ว สัญลักษณ์ในชีวิตประจำวันคุณอาจเห็นตัวเลขซ้ำๆ เช่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด หรือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือพบกับคำพูดหรือข้อความที่ตรงกับปัญหาที่คุณกำลังเผชิญ ความฝันบางครั้งคำตอบจะมาผ่านความฝันที่ชัดเจนราวกับว่ามีใครมาสื่อสารโดยตรง เสียงกระซิบภายในจิตใจอาจเป็นเสียงเบาๆ หรือความคิดที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันแต่ให้คำตอบที่คุณต้องการ แรงบันดาลใจอย่างกระทันหันคุณอาจรู้สึกอยากทำบางสิ่งที่คุณไม่เคยนึกถึงมาก่อน ซึ่งอาจเป็นการนำทางจากพระบิดาหรือทูตสวรรค์ หากได้รับสัญญาณเหล่านี้จงรับรู้และขอบคุณ เพราะนั่นหมายความว่าคุณได้เปิดช่องทางการสื่อสารสำเร็จแล้ว สี่ แสดงความกตัญญูและสร้างความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณได้รับคำแนะนำหรือสัญญาณจากพระบิดาและทูตสวรรค์สิ่งสำคัญคือการขอบคุณและรักษาความสัมพันธ์นี้ให้ต่อเนื่อง กล่าวคำขอบคุณทุกครั้งหลังภาวนา เช่น ขอบพระคุณพระบิดาสำหรับความรักและการนำทางของพระองค์ขอบคุณทูตสวรรค์ที่อยู่เคียงข้างข้าพเจ้าเสมอ เขียนบันทึกเกี่ยวกับสัญญาณหรือคำตอบที่ได้รับเพื่อทบทวนและทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ฝึกฝนการสื่อสารกับพระบิดาและทูตสวรรค์อย่างสม่ำเสมอยิ่งคุณเปิดใจและฝึกฝนมากเท่าไหร่พลังแห่งสวรรค์จะยิ่งเข้าถึงคุณได้ง่ายขึ้น การสื่อสารกับพระบิดาและทูตสวรรค์เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ขอเพียงแค่มีจิตใจที่เปิดกว้างและศรัทธา เริ่มต้นด้วยการทำจิตใจให้สงบ ใช้คำภาวนาเป็นสะพานเชื่อมโยง สังเกตสัญญาณที่ถูกส่งมา แสดงความกตัญญูและรักษาความสัมพันธ์ หากคุณฝึกฝนสิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่องคุณจะพบว่าพระบิดาและทูตสวรรค์อยู่เคียงข้างคุณเสมอไม่ว่าคุณจะต้องเผชิญกับอะไรในชีวิต อย่าลืมกดติดตามและแชร์คลิปนี้เพื่อส่งต่อแสงสว่างให้กับผู้อื่นขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ได้รับพระพรจากพระบิดาและเหล่าทูตสวรรค์ของพระบิดาเสมอแล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ